มีลูกค้าหลายคนนะคะถามกันเข้ามาว่าม๊ามี๊คะทำประกันชีวิตให้คุณพ่อคุณแม่ค่ะแต่ว่าตอนที่เคลมสินไหมมรณกรรมเนี่ยทำไมมันได้เงินไม่เต็มทุนคะทำไว้ล้านหนึ่งทำไมบริษัทอนุมัติจ่ายไม่เต็มล้านอ่ะมันมีเหตุผลค่ะเดี๋ยวม๊ามี๊เล่าให้ฟัง
จะเกิดขึ้นในกรณีที่แบ่งจ่ายเป็นราย หนึ่ง เดือน สาม เดือน หก เดือน และคนที่กู้กรมธรรม์นะคะ ขอยกตัวอย่างลูกค้าทำทุนประกัน หนึ่ง ล้านบาท จ่ายเบี้ยประกันอยู่ที่เดือนละ หนึ่งพัน บาทค่ะ ปีนี้ลูกค้าจ่ายมาแล้ว สอง งวด เดือนต่อมาลูกค้าเกิดเสียชีวิต บริษัทอนุมัติสินไหม เป็นเงิน เก้าแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ แล้วอีก หนึ่งหมื่น หายไปไหน ตามหลักการแล้วนะคะ บริษัทจะต้องเก็บเบี้ยให้ครบ สิบสอง เดือนค่ะ อย่างเคสนี้ลูกค้าชำระมาเพียง สอง งวดก็คือ สองพัน บาท ยังขาดชำระอีก สิบ งวด รวมเป็นเงิน หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ทุนประกัน หนึ่ง ล้านบาท ลบด้วยยอดที่ค้างชำระ จะได้ยอดที่เรารับสุทธิค่ะ
ใครที่ดูอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดหัวใจนะคะ กด save แล้วก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้รู้กันนะจ๊ะ แล้วก็ใครที่อยากจะทำประกันเนาะ นึกถึงประกัน นึกถึงม๊ามี๊นะคะ ไปที่หน้าโปรไฟล์แล้วก็ทักหาม๊ามี๊ได้เลยค่ะ